คุณน่ะ มาก็เปลี่ยนสูตรใหม่ดีนะ
แก้เสื้อออกซื่อ
คุณน่ะโอ้ย สิพาผู้สาวมาหมองหน้าห้านลำวงก่อน เออหาวดองดอง
หิวข้าวหิวข้าว
หิวข้าวเดี๋ยวก่อนจะไปเล่นบุญ ก็มาทำบุญก่อนเนาะ50,000 กีบ หน้าเวทีโอ้ย มาคืนนี้คนหลายแฮะ สำบายดีสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องพบกับพ่อบ้านอีกแล้วมื้อนี้พ่อบ้านก็สิพาไปบุญไปงานบุญพระธาตุโพนอยู่ที่ บ้านโพนเนาะ เป็นมื้อสุดท้ายเนาะมื้อนี้ก็สิไปพร้อมกับผู้สาว3คนเนาะ เดี๋ยวถ้าผู้สาวแต่งตัวอยู่ มารับผู้สาวได้มื้อนี้นะ มาเคาะ เพื่อนก่อน แล้วหรือบ่ แต่งตัวนะ ผู้สาวผู้หายังแต่งตัวเหอะนานแท้ เนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่า ผู้สาว สิแต่งตัวงามส่ำใดเนาะพี่น้องไปกับรถมอเตอร์ไซค์เนาะมื้อนี้ <laughs> รอผู้สาวแต่งตัวอยู่ ไปเดินมาแล้วผู้สาว มาจนเห่า เห่าความงาม นี่ <laughs> หนึ่งคน
สบายดีไปไปไป
หนึ่งคน
ไปเนาะ
สองคน
ทีมงานนี่กว่าสิเสด็จได้หมู่จนสิกลับเบิดเลย
เออไป
ไปใส่กัน
ไปเฮาวันนี้ออกเดินทาง การเดินทาง <laughs> โอ้รถใหญ่แท้ๆ กี่ฝุ่น โอ้ ใกล้สิฮอดแล้วใกล้สิฮอดแล้ว ฮอดแล้วฮอดแล้วบ้ารถมาจอดเต็มแท้มึงเนี่ยพี่น้อง มีแต่รถใหญ่เด้อเฮามารถมอเตอร์ไซค์เนาะ แน่เต็มอยู่ มีแต่รถใหญ่ วีโก้ทั้งนั้นเลย บรรยากาศเนาะว้าวมื้อนี้หลายกว่ามื้อนั้นเด้คน ไอ้ฝากรถจักรอยู่ไส
ตรงไปเลยเด้อ
บ่ โอเค โอ้ มื้อนี้คนหลายเลย มื้อสุดท้ายเนาะมื้อสุดท้าย มันบ่หนาวมื้อ เอามามื้อตะบิดนะคนหน่อยๆเนาะเดี๋ยวไปหาหมองจอดรถก่อนพี่น้องเดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งข้างใน
ไปเลยไปเลยไปเลย
รถจักรจอดอยู่ไสนี่ เอาเบิ่งเอาเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้เนาะ รถติด ขอไปก่อนเด้อ มีแต่รถใหญ่ๆนะมีเฮาแหละขี่มอเตอร์ไซค์เนาะ โอ้วัยรุ่น หม่องฝากรถจักรอยู่ไส หม่องนี่บ่ โอเค โอเค เขาบ่เขียนป้ายให้แบบ น่าจะเขียนป้ายให้เนาะ
ไป ขี่ไปเห็นดอก
ทางนี้ ทางนี้ เอ้ย หม่องอันนี้หม่องฝากรถจักรเนาะ ฝากมอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวเขาฝากรถก่อนเนาะ คันหลายปานใด
คันหนึ่ง 20 พัน คัน 30
20 พัน
แม่น ไป 50 มาสั้นเอาใบ 10 พันมาดู
เป็นไดหัวแดงบ่ <laughs> ปลาเฮาเนาะ เอาไว้ให้
20,000 กีบเนาะ ค่าฝากรถ
ค่าฝากรถ 20,000 กีบ ไป พู้นน่ะ มาก็เปลี่ยนสูทใหม่ดีนะ
แก้เสื้อออกซื่อๆ
พู้นน่ะ โอ้ย แก้เสื้อออกซื่อๆ ไปเนาะ ไป
ทางเดียวได้ ทางเดียวบ่
ออกทางนี้นะ Let's go, let's go. คนหลายได้มื้อนี้เนาะ มื้อนี้คนหลาย ย่างตรงไปบ่ ไปย่าง ผู้สาวเพิ่นนะ ว่าแต่ได้ยินเสียงเพลงมันตรง ย่างตรงไปหาโลดนะ สาวมักม่วน ว่าแต่ชวนไปโลด <laughs> ก็มาโซนขายเสื้อผ้าเนาะ มีหยังเลยเนาะ บ่จักเสียงออกเสียงเข้า
คู่หนึ่ง 30 พันเด้อ ผ้าแพรผืนหนึ่ง 20 พันเด้อ เลเด้อ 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 เกิบเลเด้อ คู่หนึ่ง
เลเด้อ เลเด้อ ขายเล
20 พันเด้อ
ขายเล ฟังดีๆ ได้ว่าขายเล คนหลายอยู่เด้ งานมื้อสุดท้ายเนาะ มามื้อนั้นคนบ่ค่อยหลายปานใด มื้อนี้มื้อสุดท้ายแม่นคนหลาย
50,000 กีบ 50,000 กีบ
ได้ยินเสียงเพลง มันอาจจะมีเสียงเพลงบางช่วงบางตอน เขาอาจสิตัดออกเนาะ นี่มาหม่องนี้เนาะ สีสัน หลอดไฟ อันนั้นคือทางเข้าวัดเนาะ มื้อนั้นเฮาก็มาถ่ายให้เบิ่งแล้ว มื้อนี้สิพาผู้สาวมาหม่องหน้าฮ้านรำวงก่อน หาวดองๆ
หิวข้าว หิวข้าว
หิวข้าว มางานเลยหิวข้าว กินเลยเนาะ อันนี้ผู้บ่าวกู้ภัย เป็นลมละแม่ <laughs> รุ่นน่ะหาวดองดอง เนาะ ก็สิมีรถ บัส เป็น สนุกของเด็กน้อยเนี่ย เด็กน้อยก็สนุกสนานแล้วเจ้า เป็นงานวัดงานบุญเลยเนาะ โอเคเนาะเดี๋ยวเราเดินเข้าข้างในวัดเนาะ สิย่างเข้าทางในสิทาอยู่นี่บ่ ได้แล้วไป เข้าได้แต่ว่าบ่ได้แวะคืนบอกเลิกไอ้นั่นน่ะ เดินเข้ามาทางในวัดก็คนสิบ่หลายปานใดเนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศเพราะว่ามื้อสุดท้ายนี่เขาเจ้าต้องเวียนเทียน รอบองค์พระธาตุโพนเนาะ โอเคเนาะเดี๋ยวก่อนสิไปเล่นบุญ ก็มาทำบุญก่อนเนาะ 50,000 กีบ อันนี้ต้องจดชื่อบ่ ต้องจดชื่อบ่ อ้าว มาทางมาเสี่ยงโชคบัดนี้ เอาเสี่ยงโชค เออชัน จกเอาเลยติ
ต้องให้โต๊ะบอก การที่10
เฮ็ดหยัง เอาสิฟาดหยังบ่
1 2 3 4
อ้าวเขย่า
มาเดินเราก็ทารี
จกเอารถบ่ทันใจ
อาเมน
โอ้ยเบอร์10อีกแล้ว
เอาเดียวกันเอาเลย
นางเอ็นเนาะ บ้านดงของเขาคนก็มีปัจจัยอยู่50,000 กีบแต่ก็นางโบ
เอากระยามเอาอันเดียวกันนี่
นางโบ
อ๋อเอากระยามอันเดียวกันใบเดียวกัน โอ้ยมื้อนี้คือเป็นคือได้ใบเดียวคือได้ใบเดียวกันเนาะ
ขอบคุณเจ้าที่ทุกความสุขเจริญ ปรารถนาสิ่งใดก็ปรารถนาสาธุ
เบอร์6ไป บ่น่าเชื่อว่าสิได้ใบเดียวกัน เต็ม 10 โลดนะ
นางออกกี้มาจากสะหวันนะเขต
เขาเจ้าเวียนเทียนแล้ว
มีปัจจัยอยู่ โมทนา
นี่เนาะ อันนี้ก็มาฮอดนี่ เขาเจ้าก็สิเวียนเทียนเนาะ แต่ว่าอยู่พี้เขาเจ้ามีการจุดธูป เห็นบ่ ดอกไม้ธูปเทียน จุดธูปเวียนเทียนสามรอบเลยเนาะ แล้วก็ก้มกราบขอพร แต่ว่าเฮามื้อนั้นเฮามาแล้ว มากราบ นี่เนาะพี่น้อง บรรยากาศอยู่ที่องค์พระธาตุก็สิประมาณนี้เนาะ อันนี้คือองค์พระธาตุโผ่น คือเขาเจ้าสิจัดทุกปีทุกปี มีการครบงันตลอด 3 มื้อ 3 คืนเนาะ สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง บาดเฮามาเวียนเทียนเสร็จแล้ว เฮาก็สิแล้วแต่เนาะ สิไปเที่ยวไปชมไปหยังก็แล้วแต่เลยบาดนี้ เพราะว่าข้างนอกก็สิมีของขายเต็ม แล้วก็มีหมอลำทางนั้นเนาะ หมอลำลำเรื่อง แล้วก็วงดนตรีหนึ่งวงเนาะ ไป เฮาก็สิพามาเบิ่งประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิไปเลาะไปทางนอกบัดนี้ ไปพี่น้องไป ไปบัดนี้ เดี๋ยวเฮาสิพาไป เข้าไปเบิ่งอยู่หน้าฮ้านวงดนตรีเนาะ พุ้นน่ะ เสียงตุ้มๆ ตุ้ม เอา เบิ่งแน่ผู้สาวพุ้นน่ะ เอาดีๆ สองคนนี่เร็ว ให้แม่เบิ่งนี่ อ้าว เบิ่งแน่ เอา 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 พากันเต้นเร็วๆ หนึ่ง สอง สาม เอา หนึ่ง สอง สาม โย โย หน้าเวที โอ้ย มาคืนนี้คนหลายแฮง คืนสุดท้ายคนหลายขนาด คืนสุดท้ายคนหลาย บรรยากาศคืนสุดท้าย เบิ่งกฎระเบียบของวงดนตรีเนาะ กฎระเบียบของวงดนตรีก็ห้ามนำเครื่องดื่มภายนอกมา คนหลาย
โอเค
อันนี้แต่งสุด
อันนั้นไอ้ว่า
ปังดูไบเนาะ
โอเคอยู่
เศรษฐีดูไบ
นี่แหละมันอุบเดี๋ยวนี้
นี่เนาะ
ช่วยสอนสอนมือกลองสอนไม่สน
วัยรุ่น ประเทศลาวนี่ก็มักกินเบียร์หลาย
ถอยหลังถอยหลังนิดนึง
เนาะมาเบิ่งว่าเบียร์
พี่น้องทุกคนยกมือนำกัน นับ 1 2 3 แล้วยกมือนำกัน
เบียร์หลายปานใด เบียร์ราคา
คันข่อยมานับบ่ต้องยก
มาเบิ่ง
ผู้ใดยกเป็นผู้นั้นหำโป่ง
ภาษาอังกฤษมีฮอดหำโป่ง
ยังลังละ 800,000
เตรียมตัว
โอ้ ลังละ 800,000
หนึ่ง สอง สาม ยกมือ
เงินบาท 1,300 บาท
ยกสูงๆ ไปตด โอ้ย โอเค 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 โอเค
เบียร์ยัง 800,000 เนาะ
Thank you, thank you, thank you.
เบียร์
Thank you.
เกือบล้าน
เมือที่มานี่
ขนาดเบียร์แพงขนาดนี้คนยังเข้าไปเต็มอยู่
ยังเบิดคืนอยู่นำกัน สอดแจ้งบ่แจ้งบ่เมือ
บ่ตายบ่กลับ บ่ตายบ่กลับ
บ่ตายบ่กลับ บ่ตายบ่กลับอีกแล้ว
รวยแล้วมื้อนี้ กินเบียร์ลังละ 800,000 ซื้อเบียร์ลังละ 800,000 หนึ่งบ่ นี่เนาะ บ้านผมกินแบบนี้เนาะ หาผมแบบนี้ ฮะ
มันยังบ่ลง
ผู้ชายกินเหล้าคนเคี้ยวไม่ธรรมดานะพี่น้องเอ้ย
ออกมาจากลำโพงก่อน เอาปาโป่งเนาะ เฮ้ย ยังเก่งใช่ปะ เฮ้ย เก่งฮะ เฮ้ย เฮ้ย สองลูกบ่ได้บ่ เออ โอ้ย โอ้ย เสียดายดิ โอ้ย สอเด้เนาะ เออ โอ้ย โอ้ย เออ ได้เสย โอ้ย ยังเก่งใช่ปะ ลูกสาวผู้ใดวะนี่ ฮะ
ได้อันไหน
โอ้ย ยังเก่งแท้
ได้เครื่องนึงว่าได้ตุ๊กตา ตุ๊กตาได้อันไหน ตุ๊กตา
โอ้ย สิปิดร้านแล้วให้ซะ โอ้ย
อันนี้ของข้อยเด้อนี่
ได้หยังเกาะ ฮะ ได้โออิชิ
ได้นมเปรี้ยว
โอ้ โอ้ย โอเคเนาะพี่น้อง กลับออกมาเลย มื้อนี้เป็นงานบุญพระธาตุโผ่นวันสุดท้ายเนาะ 15 ค่ำ วันเพ็ญเนาะ นี่เห็นบ่ ดวงเดือน เดือนเต็มดวงเนาะ นี่แหละคืองานบุญพระธาตุโผ่นเนาะ มื้อนี้หั่น ตอนมาหั่น รถแถวนี้หั่นจอดหลายๆ บัดนี้เหลือแค่นี้เนาะ เหลือแค่นี้ ว่าตอนนี้ก็เวลาเป็น เดี๋ยวๆ เวลาตี 2 พุ้น เห็นบ่ ตี 2 47 เนาะ
เดี๋ยวเมือฮอดบ้านตี 3
เมือฮอดบ้านก็ประมาณตี 3 โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนเนาะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดมีความคิดเห็นแนวใดก็คอมเมนต์ลงใต้คลิปเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สบายดี สวัสดี บ๊ายบาย โอ้ สาวโบ สาวเบียร์